เมีย เห็นยังน้อยๆกับเมีย ถึงไหนแล้วดูสิ อันนี้ช่าง ออกจากหลังคา หลังคาช่างก็มา วาง สี่พัง เพื่อนจะได้เทปูน
โอ้ยบอกมันเกินไปแล้ว ก็ยอมได้ครับ
มังนกดาว เฮ็ดแล้ว
ไปวาง คือจะว่าวางอย่างเงี้ย
แผนก แผนกก้นขี้ปม
อีปอม
เด็กแท้กันมามาไม่
เอาลูกข่อยตื่นแล้ว
กินบ่เป็น ไม่มารอแต่
<laughs>
ไปไสบัดนี้ไปบ้านไหน มี ล้ำอยู่พุ่นติมื้อนี่
ว่า เสาวินวินนั่นบ่วินบ่นี่ เต้ วินมันเล่นบ่ได้พ้นบ่ได้พักผ่อนเลยวิน อาบหัวตะตื่นตื่นแล้วอาบน้ำแล้วก็สิไป
อากรสแตมอยู่ทุกโต๊ะเด้อ
ฮะ
อากรสแตมบ้างอยู่ทุกโต๊ะ
อันเจ้าเซ็นไป
ฮะ
เจ้าเซ็นไป
บ่เจ้า
แต่ว่าเขาสิเข้ามาอยู่มื้ออื่น
ไปสิเขามา
เอาอะไรดี
บ่ได้
มื้ออื่นได้บ่พะนะ
เรื่องนี้ก็คนบ้านยายรอเนี่ย
<laughs> เบิ่งเดี๋ยวโอเคบ่ก่อนหน้าตา
โอเคแล้วสิเขามา
เอ๊ะนั่นโอเค
ไปบ้านได้ลูก
ไปที่อยู่บ้าน
อันมาอันแม่นผู้นี้เห็นบ่ค่ะเจ้าของจ้างสร้างเจ้าของจ้าง
ถึงที่นี่นะไป
ให้อันนี้เด้อจะให้กันไม่ได้เท่มือเสาเด้อพ่อ ว่าไว้ถึงว่าอันให้มันได้เท่มือเสาบัดนี้อัน
เดี๋ยว
อันเจ้าอยากได้ไว้เจ้าก็จ่ายติปไปตัวสร้างโอ้หัวหน้า
ว่าพอว่ามัน
ให้
เกินประมาณแค่ใส่
ให้มันได้เท่มือเสาแล้วก็อัน
บ่ได้เอาไป
ระบบน้ำมันมีอย่างตัวนี้แค่นี้ก็
ฮะ
แม่นครับ เท่มือเสาแล้วก็
เดี๋ยวเบิ่งก่อนหน้าตาคนซื่นไปนี่
ให้มันได้ มันได้เหี่ยงทางเว้นนะ
ไปปานใด
ยังมือแรกมืออื่นวันที่เท่าไหร่วันที่สาม
บ่ปานใด มีแห้งว่าอาบน้ำอ่ะ
วันที่สี่ทำทำทำนี่เดี๋ยวเขามามันสิได้ตากสองแดด
อืมน้ำอุ่นมันใช้บ่ได้ติ
เออทั้งเทิงนั่นไฟ
วันเดียว
สี่ชั่วโมงเหลือเฟือแล้วจะติดความที่
ไฟ ตั้งแต่ได้ใส่เที่ยเดียวนอกนั้นก็บ่ได้เลยแต่เขาข้างล่างก็ได้
ข้างล่างใช้ได้บ่
ได้
ฟ้าขนาดไหนนะ
ให้เพิ่นเบิ่งอันนั้นให้นำในเด้อ
ข้างล่างใส่ได้
ก็โหลดลงมาสิบแปดได้บิดมันบ่ไหวดอกยี่สิบมันสนามบินนี่
ฮะ
ครับถ้าทำก็ได้
ถ้ามันเหลือก็ไว้แต่ไปโหลดใส่พวกเขา เตรียมพวกไปน้ำ
อันให้เขาเกี่ยของน้ำเจ้าทั้งลางนั่นแหละ
เออ
เขาเขามาหมดเลย
เขามามือนั่นล่ะมือว่าปูกระเบื้อง
แย่แล้วมีแต่พ่อเขาถือคนพอฟังยังไม่เลยคุณบอก นี่เร็วลงน้ำกัน
มันนั่น คือยัง แนวดักน้ำน้ำเสียมันเหม็นขึ้นมันก็เหม็นว่ะ
เอา กับหม้อเกิมมันต่อใส่กันกับหม้อ นั่นไหม
เอาเพิ่นต่อใส่กันบ่
ต่อใส่กันมันที่ยืนมีสามอันไหมเนาะเอาเป็นบ้าที่กี้เป็นที่สนุก มันนี่ทอกับทอเขาเนี่ยน่ะ
เอาถุงหอมมาใส่ห้องน้ำเนี่ย
สูงหอม อันที่เป็นน้ำคืออยู่ขอนแก่นน่ะหอมเด้ บ่มีมันสั่นน่ะหอมเออ
ขวด อันนั้นขวด
เออ จิกจิกมาเลยเด้อ จิกจากบ้านหลังขอนแก่นมาใส่นี่เนี่ยเพราะว่า
โอ้ยบ่ทันได้เข้าไปใกล้พู้นอยู่
อืมมีแต่ไปทางไกลๆติ
ไอ้ น้ำหอมไหมใส่ห้องน้ำ
เออ
เอามันใส่
แกสิใส่ซีดขวดกระถือกินขันบ่แก่ไหม
แม่น
มันต้องใส่แนวดักน้ำเสียมันอายขึ้นมา
เพราะว่ามันอาย นั่นเด้นั่นขวดแม่ซื้อมานั่นนั่นเมื่อวานนี่นั่น ตั้งอยู่นั่น
ได้เขาไหน
จะเอาไปเทใส่นั่น ซื้อมาตั้ง ดี ไอ วาย อย่างวาน สิไปเทใส่บ่อบ่อนั่น
คนละหมอ
สิ
เดี๋ยวเขาไปแวะเข้าไปหายายจ้ะครับ
สิ สิเก็บไปเรื่อยๆเออไปหาแล้วนะไปเบิ่งกองกฐินเจ้าเนี่ย
มันหลายตัวพอป่ะ
กินข้าวบ่ล่ะ
เอามาใส่ไปเลยเอามาใส่
อันมีตลาดนัดที่หันไปจอดไว้เอาเสื้อเอา
เอามาใส่เลย
โอ้ยโอ้ยกูติดลิขสิทธิ์
พอจงไว้ข้างละเม็ดเป็น กรอบบ้านที่ยืดออกมาข้างละเม็ด มากินหนีพอดี
ปิดก่อนมันสิปิด
เดี๋ยวจ่ายจะได้เอาก้อนแบบนี้
ลงถังนี่ความเอา ถังมัดมัดดิ ฮะ อ๋อก็เห็นอยู่
ไปแล้วไปแล้วนะพ่อ
แปลก นั่นเนาะเห็นโดนๆเนาะ
บ่ได้ยิน ครับ ไปโชคดีโชคมัน
คืออ้วนแต่
รู้จัก มันหังอ้วน
อ้วนคือกันนั่น
ขนาดกินข้าวคาบเดียวได้นี่หำ
มันเป็นพวกเดียวเนี่ย ป้าด
เดี๋ยว
อ้วนคือกัน
หอมก่อน
ฮะ
หอมก่อน
ไปลำใช่ไหม
เว้ย
บ่ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้ว
นี่วัด
หน้าผาก ว้าหน้าผากไอ้คือหอมแต่ทรงผมไหม
ไปลำใช่ไหมนี่ ได้
บ่ได้สายของผมเลย
ได้ลำมั้นี่ มื้อนี่
ลำ
อุดร
เป็นพระเอกติ
เออ เป็นพระเอกหมอลำ
เอาคือว่าเป็นอัน นั่นเนาะอันเป็นที่แรกเป็นหยังก่อน
แท้เป็น
อันป้อมมันแม่ยานดนตรีติ
โอ้อาจารย์นักดนตรี
บัดนี้มาเป็นพระเอกเลยติบัดนี้
เออบัดนี้เขาเป็นพระเอก
โอ้ยอยู่ใกล้พระเอกเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นผู้มาสอน
จริงๆถ้าสากำแพงมันแตกเพียง
มีโทรศัพท์ถ่ายรูปพระเอกเนาะ
ได้ได้ลอง
เออ
ฟังนะผม
เอาอยากให้ออกน้ำมูอยู่หรอกขัดออกยูทูบจักหน่อยนะคัน
โอ้ YouTube ดิ
เออ
เอาคือแต่งตัวสุภาพแท้
<laughs>
มาดิพุดมือเลี้ยงใส่ไป
ไปแล้วเด้อเขาบอกกันนะเขาเอิ้น
ครับผม
ป้าสวัสดีครับ
ลำทันนี่ดิ
ครับไป
แต่งตัวทันมั้นี่
เดินทางปลอดภัยลูก
ไปลำแล้วแต่งตัวทันมั้นี่
ทาน นี่ใกล้ๆนี่ น้องหานนี่
แปลงร่างเอาคือยังเตาอ่อนเนาะ
เมื่อคืนนี่มากันวันติเมื่อคืนนี่
เอาทางมัน
มือมืออื่นน้องหานมืออื่นไปใช้บ่นี่
เพิ่น เอาเอา
ลืมเขาบ่จำบ่ได้
เอาลังมันเอาเหล็กก็ได้เฮ้ยเอาลังมันขึ้นใส่เหล็กก็ได้
โอ้แปลก
ปั้นป้ายมันปลิวไปมัดป้ายนะข้างหน้าน่ะ เจ้าละไปย่างไปเด้อ ข้างเสียกมันหลุด
เอาพออยู่ มันหกไปกลัวเลยพอดีอยู่เอาแค่นี้ใส่เขาว่าไปตัดหน่อย อันนั้นมันกลัวไปเท่านั้นเนี่ย มันหกไปหาสิบไม่เพิ่น เออเอาใช้ดูปิดนานละยิงทำนั่นละปล่อยแต่ไม่ไปก็ได้ตัวนั้น
อืม
อวยอีกครั้งหนึงเหรอ เขาต้องไปรัด เขาสิไปรัดกันบ่ได้วะครับ
ไปสวยก่อน
ไปเดินทางปลอดภัยจ้า หายายเด้อ หายายหนูเขาไปหายายหนูก่อนพะนะคนว่า
โอ้มันมามัน ปากกองหัวปากกองนี้ก็สีมัน
เก้าหกแปดสาม
ไปยังก่อน
นั่นน่ะมันมันมันขาดมันหลุดข้างล่างไปมัดเขาเนี่ยไปย่างไป นั่นอยู่เสาสุดท้ายนะ ล้มพัดปิวเวอร์ อันเป็นเพื่อนมึงเหรอ แดง
เอาไปน้ำไปใส่พี่มันก็เที่ยวเปียด้วย
ฮะ
ไปน้ำแต่ละมองไกลๆมันเป็นตะเมื่อยเนาะ
แมน